สวัสดีค่ะทุกคนขวัญนะคะ วันนี้นะทุกคนขวัญได้ของเล่นใหม่มาจาก iRobot นะคะ ตัวนี้คือหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นนะคะ ชื่อว่า iRobot Roomba Combo i five นะคะ แค่สลับถังก็สามารถถูพื้นได้ทันทีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าน้อง robot ตัวนี้เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราจะมา unbox กันนะคะทุกคน
iRobot นะคะ เป็นผู้ผลิตหุ่นยนต์จากประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ก่อตั้งขึ้นในปีพศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ ยู เอส เทคโนโลยีขั้นสูงจาก NASA นะคะ เทคโนโลยีในการสำรวจอวกาศจาก NASA ค่ะ พัฒนามาเป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัจฉริยะนะ และ iRobot ค่ะ เป็นแบรนด์บุกเบิกหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัจฉริยะในประเทศไทยนะคะ ตลอดในระยะเวลา สามสิบ ปีนะทุกคนมียอดขายหุ่นยนต์ทำความสะอาดภายในบ้านมากกว่า สี่สิบ ล้านเครื่องแล้วทั่วโลกนะคะ วิธีการติดตั้งน้องนะคะ ง่ายมากเลยนะ แล้วก็วิธีการสั่งการนะคะ สั่งผ่านแอป iRobot Home ได้เลย iRobot Roomba Combo i five นะคะ ตัวนี้จะมีระบบทำความสะอาดสี่ขั้นตอนนะคะ จะดูดสิ่งสกปรกเศษขยะและขนสัตว์เลี้ยงออกมาจากทุกซอกทุกมุมที่ซ่อนอยู่ได้เลย หุ่นยนต์ของเรานะคะ รู้ว่าควรชาร์จไฟตอนไหนนะคะ และหลังจากนั้นก็จะกลับไปทำงานต่อในจุดเดิมที่ค้างไว้ค่ะ และเมื่อแบตเตอรี่ใกล้หมดนะคะ หุ่นยนต์ของเราก็จะกลับไปยังแท่นชาร์จเพื่อชาร์จไฟเลยอัตโนมัตินะ ฉลาดมากจริง หุ่นยนต์ดูดฝุ่น Roomba Combo i five ตัวนี้นะคะ เหมาะกับบ้านที่มีสัตว์เลี้ยงทำความสะอาดง่ายค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีแปรงยางคู่ช่วยตักเก็บฝุ่นสิ่งสกปรกได้ดีเหมือนช้อนส้อมเลยค่ะ ช่วยกันตักแล้วก็ดูดฝุ่นออกจากพื้นได้ดีแบบกว่าหนึ่งแปรงนะคะ มีเซ็นเซอร์ตรวจจับฝุ่นที่แม่นยำ ทำความสะอาดซ้ำบริเวณที่มีฝุ่นเยอะจนกว่าจะสะอาดที่สุด ตัวนี้นะคะมันจะมีเป็นระบบสองถังเนาะทุกคน เราสามารถกดตรงนี้ค่ะ เพื่อกดถังออกมานะ แล้วก็สามารถปรับค่ะเป็นถังที่สามารถดูดแล้วก็ถูได้ในหนึ่งอันเลย ตัวที่ขวัญจับอยู่นี้นะคะ จะเป็นถัง combo นะทุกคน คือสามารถดูดแล้วก็ถูได้ในครั้งเดียวนะคะ ตัวนี้จะเป็นแผ่นทำความสะอาดไมโครไฟเบอร์ชนิดพิเศษนะคะ ที่ออกแบบมาเพื่อการถูพื้นโดยเฉพาะเลย สามารถจัดการกับรอยเท้านะคะละอองเกสรแล้วก็ฝุ่นได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะคะส่วนช่องตรงนี้นะคะ ทุกคนเขาจะเอาไว้ให้เราเนี่ยใส่น้ำนะคะ โดยที่เราก็เอาน้ำทั่วไปนะคะ สามารถใส่เข้าไปในแท้งของตัวนี้ได้เลยนะคะ เนี่ยขวัญก็จะเอาเอ่อน้องน้ำเนาะใส่เข้าไปในแท้งของเราได้เลยนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็เอาถังตัวนี้แหละค่ะ ไปใส่ในหุ่นยนต์ iRobot ของเราได้เลยนะคะ แค่นี้ถ้าสมมติเราเปลี่ยนเป็นแท้งนี้แล้วเนี่ย น้องก็จะสามารถดูดแล้วก็ถูพร้อมกันได้เลยในครั้งเดียวนะคะ การทำความสะอาดบ้านตอนนี้ก็คือเป็นเรื่องง่ายสำหรับขวัญไปเลยนะคะ ไม่ว่าขวัญจะทำงานนะคะ ติดต่อกับใครก็ตามแต่นะคะ ทุกคนเราก็สามารถอยู่ร่วมกับน้อง iRobot ไปได้เลยนะคะ เพราะว่าการทำความสะอาดบ้านเป็นหน้าที่ของน้อง iRobot ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ รู้สึก happy มากเลยตั้งแต่มีน้องมา
ทุกคนค่ะหลังจากที่ขวัญได้ลองใช้หุ่นยนต์ iRobot Roomba Combo i5 ตัวนี้นะคะ หุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัจฉริยะที่สามารถดูดและก็ถูได้ภายในหนึ่งเครื่องนะคะ เพียงแค่เราเปลี่ยนถังของเขาเท่านั้นเองนะคะ จะบอกเลยว่าน้องของเขาเนี่ยใช้ง่ายมากเลยทุกคน แล้วก็วัสดุของเขาเป็นเกรดพรีเมียมทนทานนะคะ วิธีการสั่งงานของเขาเนี่ยเราสามารถสั่งผ่านแอปพลิเคชัน iRobot Home ได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากทำความสะอาดบ้านนะคะ ทุกคนลืมทำความสะอาดบ้านแบบเดิมๆได้เลย บางครั้งเนี่ยเราเคยทำความสะอาดบ้านแบบใช้ไม้กวาดใช่ไหมพอกวาดไปแล้วเนี่ยบางครั้งอาจจะมีฝุ่นปัญหาต่างๆติดเท้าของเรานะคะ ตัวนี้ก็คือสามารถแก้ปัญหาในจุดนี้ได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่บ้านมีน้องหมาน้องแมวนะคะ หรือว่ามีสัตว์เลี้ยงแบบขวัญนะคะ ก็สามารถใช้น้องรุ่นนี้ได้เหมือนกัน เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยมีฟิลเตอร์นะคะในการกรองพวกขนสัตว์นะคะ หรือว่าสารก่อภูมิแพ้ได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ และสำหรับใครที่เป็นสายขี้เกียจทำความสะอาดบ้านเหมือนกันนะคะ แนะนำมากเลยทุกคน เพราะว่าตัวเนี้ยเขาสามารถสั่งการผ่านแอปพลิเคชันที่ขวัญบอกไปตอนต้นเนาะ สามารถตั้งเวลาในการทำความสะอาดบ้านได้เลยนะคะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยเขาก็จะชอบให้น้องเนี่ยทำความสะอาดบ้านเวลาที่เราไม่อยู่บ้านนะคะ กลับมาแล้วเนี่ยบ้านของเราก็จะสะอาดเอี่ยมเลยนะสำหรับใครที่สนใจนะคะ รุ่นนี้ก็คือ iRobot Roomba Combo i5 นะคะ หุ่นยนต์อัจฉริยะในการดูดแล้วก็ถูได้ในเครื่องเดียวนะคะ ใครที่สนใจสามารถไปดูที่หน้าเว็บไซต์ของ iRobot ก็ได้นะคะ หรือว่าไปดูที่โชว์รูมของ iRobot ก็ได้นะ วันนี้นะทุกคนขวัญขออนุญาตไปแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวลองไปเอานี้ทิ้งก่อน โอเค เริ่ม